ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะปิดตำนานดราก้อนบอลเลเจนด์ตรงนี้นะฮะ นี่คือคลิปสุดท้ายที่เราจะได้เห็นดราก้อนบอลเลเจนด์นะฮะ ก็ถ้าใครอยากดูดราก้อนบอลเลเจนด์ก็ไม่ต้องดูผมก็ได้ฮะ ผมแนะนำให้ไปดูช่องเพื่อนผมนะฮะ ชื่อว่ากูเอดิวซาซานะฮะ ไปดูได้นะ เดี๋ยวจะลองทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ จะปิดตำนานเพียงเท่านี้นะฮะ ลาก่อนทุกอย่างนะฮะ ซึ่งผมก็ลบและโหลดใหม่มาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ และผมก็จะต้องมาลบมันอีกครั้งนะฮะ ซึ่งรหัสใหม่ก็ตอนนี้อัปเดตไปเยอะมาก ตอนนี้ถึงพาร์ทเท่าเดิมแล้วนะฮะ เท่าตอนที่ผมเริ่มเล่นใหม่ เอ้ย เท่าตอนรหัสที่แล้วนะฮะ ผมจะมาปิดตำนานมัน โดยผมจะไม่โหลดมันอีกเลย ลาก่อนทุกอย่าง ลาก่อนที่เราเล่นมา จะไม่มีวันลืมแก ก็มันไปแล้วนะฮะ อย่างที่ทุกคนเห็น อันนี้จริงนะฮะ มันไปแล้วนะ ปิดตำนานตลอดกาลนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะ